กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีตุลขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีตุลกันค่ะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนปักแรกนี้ดวงชะตาของชาวตุลจะเป็นยังไง จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภ คนสนับสนุนผลักดันส่งเสริมคุณจะมีไหมนะคะการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลนะ ทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นรายบุคคลแบบเฉพาะเจาะจงเป็นดวงของคุณเอง สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนคลิปของหมอดาวนะคะ มียอดชมยอดวิวที่สูงที่สุดเลยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะประสบความสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเร็ววันด้วยค่ะ สาธุ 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 <coughs> เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ จะวางในรูปแบบทักษะนะคะ ชาวราศีตุลนะ ดวงชะตาของคุณในปักแรกเป็นยังไง ชาวตุล ขอพลังงานของชาวราศีตุลปักแรกค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ชาวราศีตุลนะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่เฟมัสนี่ ชาวราศีตุลใบแรกก็ว้าวเลยนะคะ คุณจะมีความประสบความสำเร็จนะ โด่งดังนะคะ เฮงปังดังรวย เฟมัส เป็นที่รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการงานที่คุณทำนะคะ คุณอาจจะปิดเป้าได้ ทำยอดได้ดีทะลุเป้านะคะจริงๆเป้าปีคุณเนี่ย อาจจะต้องรอเดือนธันวา แต่คุณไม่ต้องเลย คุณปิดได้แล้วตั้งแต่เดือนนี้ นะคะ ชาวราศีตุลหลายๆคนเป็นคนที่เก่งมากๆ มีชื่อเสียงโด่งดัง คุณอาจจะอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับดารานักร้องนักแสดง นะคะ หรือว่าเป็น MC นะคะ หรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประชาสัมพันธ์ หรือว่าเป็นเซลล์ นะคะ ยอดดีมากๆ ยอดขายดีโด่งดัง งานออนไลน์ก็ขายดิบขายดี เป็นที่รู้จักของคนเป็นจำนวนมากนะคะ ใครๆก็อยากจะมาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เสน่ห์ด้วยนะ พอคุณประสบความสำเร็จก็จะมีแต่คนที่จะอยากรู้จักคุณนะคะ มีเสน่ห์มากๆ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวตุล ในตำแหน่งต่อมานะคะ ไพ่ในตำแหน่งบริวารนะคะ ลูกน้องลูกจ้าง ลูกเต้า สามีภรรยา นะ หรือว่าคนที่แวดล้อมตัวตนคุณนะ สังคมแวดล้อมคุณนะคะ ชาวราศีตุลในตำแหน่งบริวารคุณได้ไพ่ว้าว นี่ไงนะคะ ชาวราศีตุลคุณไม่ได้ว่าตัวตนของคุณเด่นดังเท่านั้นนะบริวารของคุณก็จะช่วย support คุณอีก นะคะ บริวารของคุณก็ได้ไพ่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าบริวารของคุณก็จะช่วยหนุนให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ หรือว่าบริวารคุณเนี่ยภูมิใจในสิ่งที่คุณสำเร็จก็จะเที่ยวแบบเป่าประกาศช่วย support คุณเข้าไปใหญ่ ผลงานของคุณที่ดีอยู่แล้วนะคะ บริวารของคุณก็จะยิ่งช่วยหนุนคุณทำให้ยอดขายคุณดียิ่งขึ้น ทำให้คนรู้จักบริษัทคุณมากยิ่งขึ้น ธุรกิจคุณจะก้าวไกลมากยิ่งขึ้น ลูกน้องคุณก็หนุนคุณสุดเหวี่ยง นะ ชาวราศีตุลนะ เขาจะช่วยผลักดันคุณไปสู่แบบ จุดสูงสุดเลยอะนะคะ ช่วยเป่าประกาศช่วย สรรเสริญคุณน่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ความสำเร็จนี่ ยิ่งใหญ่นะคะ ของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ด้วยคนคนเดียวนะคะ คุณจะมีบริวารที่ดีช่วย support คุณยิ่งขึ้นไปเลยนะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด นะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ หรือว่าสุขภาพร่างกาย ในตำแหน่งนี้คุณได้ไพ่อะไร สมาธิสุดยอด ชาวตุลนะคะ คุณเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบนั่งสมาธินะ หรือว่าเป็นคนที่สายบุญนั่นเอง ชาวราศีตุล เป็นคนที่มีจิตใจสงบมากยิ่งขึ้นนะ แสดงว่าคุณสามารถที่จะ หาทางดับทุกข์อะไรได้ ดับกิเลสอะไรตัวเองได้ ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีศีลสมาธิปัญญานะคะ ถือว่าดีมากๆ ตกอยู่ในตำแหน่งความคิดด้วย ความรู้สึกนึกคิดด้วย สิ่งที่เป็นด้วย อ่ะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช ความเจริญก้าวหน้า อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ความรุ่งโรจน์ ความรุ่งเรืองในเรื่องของงาน คุณได้ไพ่ โอ้โห ชาวตุลสุดยอด ไพ่ Lion King นะคะ คือคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีสูงที่สุด ใหญ่ที่สุด โดดเด่นมากที่สุด ชาวตุลหลายๆคนมีโอกาสได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และเป็นลักษณะได้ขั้นเลื่อนตำแหน่งที่แบบใหญ่โตได้หน้านะ เพราะว่าตัวตนของคุณได้ไพ่ Famous ไง Famous นี่ก็คือยิ่งใหญ่แบบ double double ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณปังมากๆนะ Lion King นี่คือ นอกจากประสบความสำเร็จ แล้วคุณยังมีพลังอำนาจ มี power มี back ที่ดีด้วยนะคะ ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด ในเรื่องของงาน นะ ชาวราศีตุลนะ คุณไม่พลิกโผนะเนี่ยนะคะ เป็น Lion King เลยนะ ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ การงานคุณประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งสี ความมีเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะคะ โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ Game Over อ่ะ ชาวราศีตุล คุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะ นะคะ คุณอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะมาก คุณได้เงินได้ทอง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ประสบความสำเร็จ แต่รายจ่ายมันก็มี นะคะ ชาวตุลต้องวางแผนในเรื่องของรายจ่ายดีๆ นะคะ หรือว่าอาจจะต้องไปซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ามีรายจ่ายอะไรที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดได้ นะคะ ต้องวางแผนดีๆนะในเรื่องของการเงินนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงอะไรอย่างนี้แล้ว แต่การเงินอาจต้องระวังนิดหนึ่งนะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมูละนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่ผ่านมาสะสมมาจนถึงปัจจุบัน ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีตุลหลายๆคนเนี่ย อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความสับสนอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าคุณตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่าง นะ หรือตัวตนของคุณเองเนี่ยอาจจะมีทางเลือกอะไรเข้ามาตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันก็ได้ นะคะ คุณอาจจะอยู่ในทางเลือกอยู่ หรือบางคนเลือกไม่ได้ก็ได้จนถึงปัจจุบันก็ยังตัดสินใจไม่ได้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีตุลนะ คุณอาจจะกำลัง พูดคุยคบหาดูใจอะไรกับใครบางคนอยู่นะคะกำลังจะตัดสินใจจะไปต่อดีหรือจะแยกทางดีก็ได้เช่นกัน ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมี passion ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ความคิด create สร้างสรรค์ผลงาน คุณได้ไพ่อะไร ได้ไพ่ unfairness นะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณบางครั้งนะคะ คุณอาจจะมองว่าโลกไม่ยุติธรรมกับคุณก็ได้ นะ คุณอาจจะมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกกลั่นแกล้งหรือว่าถูกใส่ร้าย นะคะ หรือถูกคนเอาเปรียบอะไรประมาณนี้นะ ชาวตุล ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปนี้คุณจะเป็นคนที่ มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รอคุณอยู่นะคะ แม้ว่า ใน หลายๆครั้งที่ผ่านมาหรือตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะโดน unfairness นะ โลกช่างไม่ยุติธรรมกับคุณนะ แต่ตรงนั้นนะมันจะหมดไปแล้วนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งมนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่ คนคอยช่วยเหลือสนับสนุน นะคะ มีไหม โอ้โห ชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตากรุณาคุณมาก นะ มีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณนั่นเอง ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาคุณมากเลย นะคะ ประดุจจากพระแม่กวนอิมเมตตาลูกหลานของท่านยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ หรือว่าชาวราศีตุลหลายๆคนนับถือองค์ท่าน นะ แล้วไปตกในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ตรงนี้จะเป็นแรงหนุนที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะ คุณงามความดีนั่นเองที่คุณสะสมมานะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน รวมถึงมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่เสมอ นะคะ องค์พระแม่ประทานพรนะคะ ชาวราศีตุลนะ หลายๆคนไม่ทานเนื้อนะเนี่ย ในตำแหน่งสุดท้าย นะคะ ในตำแหน่ง กาลกินีนะ คนที่คอยเบียดเบียนคุณ อิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาต อุปสรรค ได้ไพ่อะไร หลอกหลอน นี่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะกลัวไปเอง คิดไปเองนะคะ ไพ่ใบนี้มันจะเป็นไพ่ที่แบบว่ามีลักษณะความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างนั่นเองที่จะเป็นอุปสรรคนะ ความไม่มั่นใจ ความกลัว ความคิดไปเองนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะฝันเห็นแบบภูตผีปีศาจได้ ไพ่ใบนี้นะคะ ฝันเห็นผีเห็นอะไรอย่างนี้ได้ กลัว วิตกจริต เอาไปคิดมากนะ ตรงนี้เป็นเรื่องของอุปสรรคที่จะมา คอยทำให้คุณแบบวิตกจริตไปเองนะคะ ชาวราศีตุลนะ เครียดมาก กลัว อ่ะ เรามาดูชาวตุลนะคะ ไพ่ยิปซี ตัวตนคุณเป็นยังไง การงานการเงินความรัก สี่ถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลหลายๆคนก็ อาจจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ ไพ่ใบนี้นะ คิดกังวลนะคะ หรือ ในช่วงนี้คุณอาจจะเอาแต่ใจตัวเองมากไปหน่อย นะ สี่ถ้วย แล้วก็เลือดลมแปรปรวนได้ด้วยนะคะ 9ไม้เท้า Temperance มีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดี The Justice เอกสารสัญญา นิติกรรมอะไรบางอย่างนะ 9ดาบ 6ไม้เท้าช่อมะกอก การงานประสบความสำเร็จดีนะคะ ชาวราศีตุลนะ ความเจริญก้าวหน้า The Chariot เนี่ยนะคะ ชาวตุล ว้าว The World ปิดท้ายสวยงามมากๆนะคะ ชาวราศีตุลนะ จิตใจของคุณนะคะ มาดูจิตใจความรู้สึกนึกคิดคุณก่อนนะ ชาวตุลนะคะ คุณน่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณ อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดที่บางครั้งไม่ได้ดั่งใจตัวนะคะ เอาแต่ใจแล้วก็อารมณ์อาจจะหงุดหงิดง่าย เหวี่ยงวีนง่าย ตุลนะคะ เพราะว่าเป็น ในเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ คิดมากอะไรมากนะคะ หรือบางคนแบบว่า มีสิวขึ้นหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ เนื่องจากฮอร์โมนนั่นเอง อาจจะทำให้คุณเครียดนะ หรือบางคนเนี่ยนอนไม่หลับ พักผ่อนนอนไม่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะมีสิวฝ้าจุดด่างดำอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้ ทำให้คุณแบบหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เลยนะ ชาวราศีตุล นะคะ แต่ในเรื่องของการงานคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะคะ ชาวตุลน่ะออกไปทางลักษณะเป็นแบบว่าปากบ่นมือทำนะ ปากคุณก็จะบ่น เบื่อเซ็งนู่นนี่นั่นนะคะ ชาวตุลจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ แต่การงานความประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณเนี่ยมีรออยู่อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปขึ้นเป็น The World นะคะ ในสิ่งที่คุณคาดคิดในเรื่องของงาน ในเรื่องของโปรเจกต์ ในเรื่องของการเซ็นสัญญา อะไรต่างๆนะคะ มันรออยู่กับคุณนะคะ ที่ปลายทางนั่นเอง ความสำเร็จรออยู่นะ ชาวราศีตุลนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงสายงานที่เกี่ยวข้องกับงาน การสื่อสารสายงานราชการนะคะ เกี่ยวกับงานตัวเลข เกี่ยวกับงานต่างประเทศนะ งานที่จะต้องเดินทางบ่อยๆ สจ๊วต กัปตันนะคะ หรือว่างานอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ก็ได้ คนขายรถยนต์นะคะ เซลล์ขายรถ นะ หรือว่าคนที่ทำขนส่งอะไรต่างๆนะคะ งานที่ติดต่อเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนี่แบบโดดเด่นมากๆนะคะ งานค้าขายออนไลน์ งาน YouTube งาน TikTok งานโซเชียลมีเดียต่างๆ นี่ปังมากๆนะคะ คุณจะเป็นที่รู้จักของคนแบบมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วย ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ทางด้านการงานนะคะ โดดเด่นนะ งานบริการของกินของใช้ของสวยงามนี่ก็ดีหมดเลยนะคะ ชาวราศีตุลนะ เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะคะ ชาวราศีตุลในเรื่องของการเงินนะ การเงินคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภ จาก เลขรถให้โชค เลขวันเดือนปีเกิดบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นะ เลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณทั้งนั้นเลยนะคะ ให้โชคให้ลาภคุณนะ ชาวตุลในเดือนนี้ โดดเด่นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานนะ ชาวตุล เรามาดูชาวราศีตุลความรักคนโสด ชาวราศีตุลคุณมีโอกาสพบรักพบเจอคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศ หรือว่าเป็นคนที่ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ การเคลื่อนที่บ่อยๆ นะ มีเกณฑ์พบเจอกันบนโลกออนไลน์นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูจริงจัง นะคะ ขึงขังนิดนึงนะ อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ พูดจาอาจจะแบบว่า ปากไม่ค่อยตรงกับใจ แสดงออกเป็นตรงกันข้ามอะไรประมาณนี้นะ ชาวตุล นะ เขาอาจจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณได้นะคะ อายุเยอะกว่า ผ่านการแต่งงานมาแล้วก็เป็นได้นะคะ คนโสดนะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ หรือว่า มีแฟนเป็นบุคคลในเครื่องแบบ หรือเขาคนนั้นอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถก็ได้นะคะ หรือว่าเขาต้องเดินทางบ่อยๆก็ได้เช่นกันนะ มีเกณฑ์ที่จะ เดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าบางคู่ไปฮันนีมูนก็ได้เช่นกัน ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ นะคะ สิ่งที่ต้องระวังชาวราศีตุลนะคะ ความเครียดค่ะ ความเครียดอารมณ์ จุกจิกขุ่นมัว นะคะ โกรธง่ายหายเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีตุล นะ นอกนั้นก็ดีหมดเลยนะคะ ชาวตุลนะ ในเรื่องของการงานนี่แบบสุดๆนะ งานพุ่งสุดๆนะ ชาวราศี ตุลนะคะ ก็ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆขึ้นมาอย่างกับที่ไพ่แจ้งข่าวบอกกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้ หมอดาวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ